สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sanchai ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวและทดลองใช้งานตัว Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้ครับ Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้สามารถติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ทั้งหมด สิบหก ก้อนนะครับ นั่นก็คือเขาสามารถทำความจุได้ประมาณ ห้าหมื่น มิลลิแอมป์ต่อไปมาดูว่าการใช้งานการติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ติดตั้งอย่างไรนะครับ แล้วก็ประกอบอย่างไรไปดูกันครับถ้าใครนะครับสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้
อุปกรณ์ที่มาด้วยจะมีสกรูแล้วก็ไขควงขนาดเล็ก เรามาดูข้อมูลด้านหลังของตัว Power Bank ตัวนี้กัน Power Bank Model ซี หนึ่งหก พี ดี คิว ไอ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ หรือรุ่นที่แพงที่สุดที่ผมซื้อมาทำการทดลองใช้งาน ก่อนสั่งซื้อให้คุณดูรุ่นนะ แล้วก็ความสามารถของแต่ละรุ่นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ซี หนึ่งหก นั่นคือใส่แบตเตอรี่ได้ สิบหก ก้อน นั่นคือแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สิบหก ก้อน พี ดี ก็จะเป็น Power Delivery นั่นคือรองรับการชาร์จที่กำลังวัตต์สูง หรือชาร์จเร็วนั่นเอง คิว ไอ ก็จะเป็นการชาร์จแบบไร้สายหรือ Wireless ตัวนี้เขาสามารถทำได้ทั้งสองรูปแบบ ราคาก็เลยค่อนข้างแพงนะครับ แต่ตัวที่ไม่สามารถทำได้ ราคาก็จะถูกมากกว่าตัวนี้นะครับ ส่วน Output ที่เขาสามารถจ่ายได้นั่นคือ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ สี่จุดห้า โวลต์ ห้า แอมป์ ห้า โวลต์ สี่ แอมป์ ตัวนี้จะเป็น Output ที่เขาสามารถจ่ายออกได้ ส่วน Input ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ รองรับการชาร์จ คิว ซี สามจุดศูนย์ พี ดี สามจุดศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของตัว Power Bank รุ่น ซี หนึ่งหก พี ดี คิว ไอ ตัวนี้ครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีตัว Wireless ตรงนี้เวลาเราชาร์จนะฮะก็จะวางโทรศัพท์ไว้ด้านหน้า จะมีหน้าจอบอกเลเวลของแบตเตอรี่ แล้วก็ปุ่มสำหรับกดชาร์จ หนึ่ง ปุ่มตรงนี้ ยู เอส บี จะมีด้วยกัน สอง พอร์ตนะครับ ก็จะมีเป็นพอร์ตชาร์จแบบปกติ แล้วก็ชาร์จเร็ว Quick Charge ให้สังเกตที่สัญลักษณ์รูปฟ้าผ่า ตัวนี้จะมี หนึ่ง ตัว พอร์ตนี้จะมี สอง ตัว ถ้าเราต้องการชาร์จเร็ว แล้วก็เชื่อมต่อพอร์ตนี้ต้องดูที่สมาร์ทโฟนเราด้วยนะครับว่ารองรับการชาร์จเร็วหรือไม่ ส่วนพอร์ต Type C ตัวนี้จะเป็นทั้ง Input และ Output เราสามารถเชื่อมต่อชาร์จ Power Bank ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อพอร์ต Type C ตัวนี้ไปชาร์จสมาร์ทโฟนได้ พอร์ตนี้จะเป็น พี ดี นะครับ นั่นก็คือ Power Delivery นะฮะ รองรับการชาร์จแบบรวดเร็ว แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี อีก สอง พอร์ตก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบธรรมดา นั่นคือพอร์ต Input ไม่สามารถต่อไปชาร์จสมาร์ทโฟนได้นะครับ สอง พอร์ตนี้ ต่อไปก็จะทำการติดตั้งแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ฝาด้านหลังตัวนี้เขาไม่ได้ขันสกรู เราสามารถเปิดออกได้เลย ซึ่งเปิดออกมาเราก็จะเห็น ช่องสำหรับติดตั้งแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แล้วก็ตัววงจรสำหรับชาร์จนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น คิว ไอ หรือวงจรชาร์จแบบ wireless คุณจะเห็นสายไฟนะครับ จ่ายมาตรงนี้ ซึ่งถ้าใครจะซื้อไปใช้งานนะครับ Power Bank ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ เราต้องซื้อแบตเตอรี่มาติดตั้งเอง ไม่ใช่ว่าคุณซื้อไปแล้วคุณจะสามารถใช้สำรองชาร์จได้เลยนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้อ่านรายละเอียด แล้วก็ซื้อไปแล้วก็งงว่าทำไมได้เฉพาะตัววงจรแล้วก็บล็อกไปนะครับ ไม่ได้แบตเตอรี่ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Power Bank แบบ ดี ไอ วาย นั่นก็คือเราต้องซื้อมาติดตั้งแบตเตอรี่เอง ก่อนติดตั้งแบตเตอรี่ให้เราดูก่อนว่าขั้วบวกขั้วลบตรงไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้แบตเตอรี่เยอะมาก สิบหก ก้อน สิบหก เซลล์ ซึ่งถ้าเราต่อผิดวงจรพัง เวลาติดตั้งแบตเตอรี่ให้ดูด้วยว่าแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งถูกต้องหรือไม่ ถ้าเราติดตั้งไปแล้วก้อนต่อไปที่เราติดตั้งติดตั้งผิดขั้วแบตเตอรี่ช็อตกันครับ ซึ่งเขาก็จะมีอักษรสัญลักษณ์บอกขั้วบวกขั้วลบอยู่ด้านใน ขั้วบวก ด้านนี้ขั้วลบ ซึ่งถ้าใครไม่เคยใช้งานเกี่ยวกับอุปกรณ์ลักษณะนี้นะฮะ ต้องศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใส่แบตเตอรี่เยอะขนาดนี้ ถ้าใส่ผิดแล้วแบตเตอรี่ช็อตแน่นอนครับ แล้วก็เวลาเขาช็อตเนี่ยเกิดการลุกไหม้แน่นอน เพราะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ นั่นคือสิ่งเดียวนะฮะที่ผมอยากแนะนำ ซึ่งการขนานแบตเตอรี่เนี่ยจะทำให้แบตเตอรี่สามารถรองรับกระแสหรือจ่ายกระแสได้สูงขึ้น หรือความจุเพิ่มขึ้นแต่แรงดันเท่าเดิม แบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ผมจะใช้ทั้งหมด สิบหก ก้อนนะครับ สิบหก เซลล์ ซึ่งตัวสำรองไฟตัวนี้สามารถติดตั้งได้สูงสุด สิบหก ก้อน ซึ่งจะตามรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น ซี หนึ่งหก นั่นก็คือสามารถติดตั้งแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ สิบหก ก้อน ซี หนึ่งหก สิบหก ก้อน แบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เราสามารถเลือกซื้อแบตเตอรี่ที่ราคาถูกมาติดตั้งใช้กับตัว Power Bank ได้นะครับ การซื้อนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อแล้วก็มา test ดูก่อนว่าความจุเต็มจริงตามที่ระบุไว้ในร้านค้าหรือไม่นะครับ เพราะบางครั้งซื้อมาแล้วแบตเตอรี่ความจุไม่เต็มจริง แบตเตอรี่ก็มีหลายราคานะครับ ถ้าแบตเตอรี่ก้อนไหนที่สามารถรองรับการจ่ายกระแสได้สูงก็ราคาแพง แต่ถ้าเราซื้อมาใช้กับ Power Bank เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เลือกแบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายกระแสได้สูงนะครับ เพราะว่า Power Bank เหล่านี้ไม่ต้องการกระแสที่สูง เพราะว่าเขาชาร์จอุปกรณ์แรงดัน ห้า โวลต์ กระแสแค่ ห้า แอมป์ หก แอมป์ เท่านั้น ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อแบตเตอรี่ที่จ่ายกระแสได้ต่ำและราคาถูกมาใช้งานร่วมก็น่าจะเป็นการประหยัดเงินที่ดีครับ การติดตั้งให้เราดูดีๆนะครับว่าขั้วไหนบวกขั้วไหนลบ แบตเตอรี่เองก็จะมีระบุขั้วตัวนี้ลบตัวนี้บวก หรือสังเกตที่ขั้วแบตเตอรี่ก็ได้ฮะ จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แบบหัวแบน Power Bank ตัวนี้เหมาะสำหรับแบตเตอรี่ที่เป็นลักษณะหัวแบนแบบนี้ ก็ทำการติดตั้งเข้าไป การติดตั้งต้องระวังนะครับ เราต้องดูให้แน่ใจว่าขั้วแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งตรงกัน บวกบวกบวกแบบนี้ ถ้าคุณนำแบตเตอรี่มาแล้วก็ไม่สังเกตแล้วติดตั้งผิดขั้วแบบนี้ อันตรายครับ อาจจะเกิดการช็อตแล้วก็ลุกไหม้ของแบตเตอรี่ได้ การติดตั้งต้องสังเกตดีๆ แล้วก็ระมัดระวังให้มากที่สุดครับการติดตั้งแบตเตอรี่เราต้อง balance แบตเตอรี่ให้แรงดันเท่ากันก่อนทุกก้อน การ balance ถ้าแรงดันแตกต่างกันมากก็ให้ทำการ discharge หรือชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มทุกก้อนก่อนครับ แล้วนำมาติดตั้ง ถ้าไม่อย่างนั้นนะฮะ ถ้ามีแบตเตอรี่ที่มีแรงดันแตกต่างกันมาก และนำมาทำการต่อขนานกันแบบนี้ แบตเตอรี่ที่มีแรงดันสูงทำการถ่ายเทแรงดันไปที่แบตเตอรี่ที่แรงดันน้อย อาจจะทำให้เกิดการรับกระแสที่มากเกินไปสำหรับแบตเตอรี่ที่แรงดันต่ำ อาจจะทำให้แบตเตอรี่ร้อนได้ติดตั้งแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาครอบด้านหลัง ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะหลุดออกจากแถวนะครับ เพราะว่าตรงฝาตัวนี้เขาจะมีเดือยสำหรับล็อกแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็อีกอย่างนะฮะ ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องการติดตั้งแบตเตอรี่จนเต็มก็ได้ เราสามารถใส่เพียงแค่หนึ่งก้อนก็ได้ สองก้อนก็ได้ สามก้อนก็ได้แต่การติดตั้งน้อยนะฮะ เวลาเราใช้งานแล้วก็ปิดฝาไปและเผื่อทำตัว Power Bank ตัวนี้ตกกระแทกพื้น แบตเตอรี่ที่เราติดตั้งอาจจะหลุดออกจากตัวรางถ่านแบบนี้ก็ได้ ถ้าแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งไม่เต็มบล็อก แต่ถ้าติดตั้งเต็มบล็อกแบบนี้นะครับ เขาก็จะขยับไม่ได้ เพราะว่าโดนล็อกไว้ด้วยเดือยเหล่านี้ แล้วก็โดนล็อกไว้ด้วยขนาดบล็อก หรือขนาดไซส์ที่พอดีกับแบตเตอรี่ สิบหก ก้อนเหลือสองตัวตัวนี้น่าจะเป็นสกรูสำรอง เมื่อติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปครบ สิบหก ก้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ Power Bank ที่มีความจุ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์หรือ ห้าสิบสองจุดแปด แอมป์นั่นเอง ความจุนี้คำนวณจากความจุของแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน มีความจุอยู่ที่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์คูณ สิบหก ก้อน ก็จะได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์หรือ ห้าสิบสองจุดแปด แอมป์ที่แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ Power Bank สี่สิบหก รุ่น ห้าหมื่น มิลลิแอมป์ซึ่งเราสามารถติดตั้งแบตเตอรี่ที่ ห้าหมื่น มิลลิแอมป์หรือมากกว่านะฮะ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ด้วย ถ้าแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มีความจุต่อเซลล์ที่มากขึ้น ความจุรวมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ แต่ส่วนมากนะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ความจุก็จะไม่เกิน สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ถ้าเกินนั้นแนะนำว่าให้ซื้อมาเพียงแค่ หนึ่ง ก้อน สอง ก้อนมาทำการ test ความจุของแบตเตอรี่ก่อน ก่อนที่จะสั่งซื้อในจำนวนที่มากขึ้น ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งฝาครอบหลังเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการทดลองใช้งานกันนะครับ การใช้งานเราสามารถกดดู เลเวล ของแรงดันแบตเตอรี่ได้กดปุ่มรูปฟ้าผ่าตัวนี้หนึ่งครั้ง เขาก็จะบอกระดับของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบตเตอรี่ที่ผมนำมาติดตั้งยังเป็นแบตเตอรี่ที่ชาร์จไม่เต็ม ถ้าสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือของใครนะฮะรองรับการชาร์จแบบ wireless ก็สามารถนำมาทำการชาร์จที่ด้านหน้าได้เลย แต่เวลาเรานำมาวางไว้เราต้องกดปุ่มรูปฟ้าผ่าหนึ่งครั้ง เพื่อทำการเปิดวงจรชาร์จ ถ้าเราวางไว้เฉยนะฮะเขาจะไม่ทำงานทันทีแต่สำหรับโทรศัพท์ใครที่ไม่รองรับการชาร์จแบบ wireless ผมแนะนำว่าให้ซื้อวงจร Wireless Charger ตัวนี้มา ก็นำตัวสมาร์ทโฟนนะฮะ ของเรามาทำการติดตั้งตัว Wireless Charger ที่เราสั่งซื้อมา ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทครับ บวกค่าขนส่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาวางไว้บน Power Bank แบบนี้ ตอนเราวางเขาจะไม่ชาร์จทันทีครับ เราต้องทำการกดที่ปุ่มรูปฟ้าผ่าตัวนี้ก่อน จะกดก่อนแล้ววางหรือวางแล้วกดก็ได้ เขาก็จะขึ้นสถานะบนหน้าจอ Power Bank นะฮะว่าตอนนี้ Output แบบ Wireless เมื่อเราออกสถานะบนหน้าจอ Power Bank ก็จะหายไป แล้วก็วางใหม่อีกครั้ง ซึ่งการชาร์จนะผมแนะนำว่าต้องนำตัววงจรตัวนี้มาวางไว้กึ่งกลางของตัววงจรไวเลสตัวนี้ครับถ้าวางไม่กึ่งกลางการชาร์จอาจจะไม่สมบูรณ์แล้วก็กระแสชาร์จอาจจะน้อยเราต้องวางไว้ตำแหน่งกลางแบบนี้กระแสชาร์จจะได้ชาร์จได้เต็มที่แล้วก็แรงกำลังวัตต์ในการชาร์จจะน้อยนะครับไม่สู้การชาร์จแบบสายการชาร์จแบบสายจะเร็วแล้วก็แรงกว่าแล้วก็เต็มเร็วกว่านั่นเอง ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบชาร์จแบบ wireless หรือโทรศัพท์ที่สามารถรองรับการชาร์จแบบ wireless นะครับก็สามารถใช้ตัว Power Bank ตัวนี้ชาร์จได้ ผมจะทำการเชื่อมต่อสายชาร์จที่พอร์ต Type C ตัวนี้จะเป็นสาย C to C คุณจะเห็นว่ารูปสัญลักษณ์เขาจะขึ้น รูปฟ้าผ่าสองตัวนะครับนั่นก็คือชาร์จแบบเร่งด่วนหรือชาร์จด่วน หน้าจอของ Power Bank ก็จะขึ้นสถานะ พี ดี ทับ คิว ซี สามจุดศูนย์ นั่นก็คือกำลังชาร์จแบบด่วนหรือชาร์จที่กำลังวัตต์สูงและการชาร์จโดยใช้พอร์ต ยู เอส บี Quick Charge พอร์ตสีส้มตรงนี้ซึ่งถ้าเราใช้สายที่เป็นสายที่ไม่สามารถนำกระแสได้ดีนะครับเขาก็จะไม่สามารถชาร์จด่วนหรือชาร์จแบบ Quick Charge ได้ ตัวนี้เป็นพอร์ตสีส้มพอร์ต ยู เอส บี Quick Charge คุณจะเห็นว่ารูปสัญลักษณ์จะขึ้นรูปฟ้าผ่ารูปเดียวนั่นก็คือชาร์จแบบปกติผมจะทำการทดลองเปลี่ยนสายชาร์จจากสายชาร์จตัวนี้มาเป็นสายชาร์จตัวนี้ครับ รูปฟ้าผ่าจะขึ้นสองขีด ระบบชาร์จแบบ Quick Charge ก็โชว์ขึ้นเพราะว่าสายนะครับค่อนข้างเล็กแล้วก็นำกระแสไม่ดีเขาก็ไม่สามารถรองรับการชาร์จแบบ Quick Charge ได้ และทั้งหมดนั้นก็เป็นการทดลองใช้งานตัว Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้ครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ตามที่ระบุไว้ ซึ่งตัว Power Bank ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จแบบ Quick Charge ได้ที่พอร์ต ยู เอส บี สีส้มแล้วก็พอร์ต Type C แน่นอนว่าการใช้งาน Quick Charge แล้วก็ พี ดี นะครับสายชาร์จเราต้องรองรับด้วยถ้าสายชาร์จเราไม่รองรับเราก็ไม่สามารถใช้การชาร์จแบบเร่งด่วนได้ แล้วก็สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือก็มีส่วนด้วย ถ้าโทรศัพท์เราไม่รองรับการชาร์จแบบด่วน หรือการชาร์จแบบ Quick Charge ถ้าเรานำมาต่อชาร์จก็จะชาร์จด้วยความเร็วปกติ ก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน พี ดี หรือ Quick Charge ได้นั่นเอง แน่นอนนะครับ เวลาชาร์จ Power Bank ตัวนี้ก็คงใช้ระยะเวลานาน จากการคำนวณแล้วนะครับ เขาสามารถชาร์จด้วยความเร็ว สิบแปด วัตต์ Power Bank ตัวนี้มีความจุที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ต้องใช้เวลาชาร์จประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ชั่วโมง ถึงจะชาร์จตัว Power Bank ตัวนี้เต็ม ชาร์จเกือบทั้งวันครับ ถึงจะสามารถชาร์จตัว Power Bank ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้เต็มได้
สำหรับ Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้เราสามารถติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมได้ตั้งแต่ หนึ่ง ก้อนขึ้นไปนะครับ สูงสุด สิบหก ก้อน ถ้าเราต้องการติดตั้งแค่ หนึ่ง ก้อน สอง ก้อน หรือ หก ก้อนก็ได้เช่นกัน แต่แน่นอนว่าเวลาเราติดตั้งไม่เต็ม แล้วเราทำตัว Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้ตกกระแทกพื้น อาจจะทำให้แบตเตอรี่หลุดออกจากรางถ่าน ซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเป็นแบบนั้น ผมแนะนำว่าติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมให้เต็มทุกบล็อก เวลาเราทำตกกระแทกแบบนี้ หรือวางแรงๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็จะไม่หลุดออกจากรางถ่านนั่นเอง ซึ่งตัว Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นรุ่นสามารถใช้ พี ดี ได้ เป็นรุ่นสามารถใช้ คิว ไอ ได้ ก็สามารถเลือกตามความต้องการเราได้ครับ ถ้าใครดูแล้วสนใจตัว Power Bank บล็อกเปล่าตัวนี้ ผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปรีวิวและทดลองใช้งานตัว Power Bank บล็อกเปล่าในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ